สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับจิ้งหรีดไข่ฟาร์มคุณแม่นะคะ ช่อง Mom Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามาพาเพื่อนๆดูนะคะ ในบ่อกันนะคะ วันนี้นะคะเราเสริมผักให้จิ้งหรีดกันนะคะ จิ้งหรีดอายุ ยี่สิบสอง วันนะคะ มีใบกล้วยนะคะ แล้วก็ใบมันนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเสริมในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ถาดอาหารเราก็ยังใส่อาหารอยู่นะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ ก็คือเราก็จะให้เขากินผักจนกว่าจะหมดนะคะ ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นเราก็จะเดินมาดูบ้างนะคะเพื่อนๆ หลายๆท่านก็คือจะมาดูที่ฟาร์มนะคะ เราก็ให้มาดูได้นะคะ ก็มีติดต่อมาดูบ้าง ถึงจะเป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ เราก็จะพยายามเน้นคุณภาพจิ้งหรีดนะคะ เราก็ไม่ขายต่อให้พ่อค้าคนกลางนะคะ ส่วนมากฟาร์มเรานะคะ จะจับเองขายเองลงตลาดนัดค่ะ แล้วก็โพสต์ขายตามแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็ยังขายอยู่ที่โลกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ยังไม่กล้าขึ้นราคามากกว่านี้ค่ะ กำไรน้อยแต่ว่าพออยู่ได้นะคะเพื่อนๆหลายๆท่านหลายๆที่ก็ขายปลีกอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ถึงสองร้อยแล้ว ตอนนี้อาหารขึ้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นทุกอย่างเลย ปัจจัยสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือพยายามลดต้นทุนค่ะ พยายามลดแต่คุณภาพจิ้งหรีดก็ยังต้องอยู่เท่าเดิมอะค่ะเพื่อนๆ อันไหนเราพอลดได้เราก็จะลดนะคะ อันนี้เราก็จะเสริมประมาณนี้ค่ะทุกวันนะคะ ช่วงเช้า แล้วก็ถ้าวันไหนช่วงเช้าเราไม่ได้เสริมผักนะคะ เราก็จะทำต้นกล้วยค่ะ สับผสมอาหาร แล้วก็ใส่ให้จิ้งหรีดทานเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะให้ผักเขากินประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ผักก็ยังจำเป็นนะคะ ต่อการโตของจิ้งหรีดนะคะ เราก็จะให้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ หลายๆท่านถามว่าไม่ให้ผักได้หรือเปล่า อันนี้เรายังไม่เคยทดลองนะคะ เราก็ทดลองให้ผักค่ะ วันละครั้ง ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ